I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มากับน้องแมวนะครับ อยู่ข้างบนเกาะหัวผมไม่ยอมไปเลยจิ๊ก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  <laughs> โอเค วันนี้นะครับ มีน้องๆนะครับ เพื่อนๆเขาคอมเมนต์ถามนะครับว่า พี่ครับ ถ้าเงินเดือนผมไม่ถึง 15,000 ผมสมัครบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าบัตรกดเงินสด หรือว่าสินเชื่อ ส่วนบุคคลได้ไหมนะครับ วันนี้ก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ ระดับหนึ่งนะครับ พอสังเขปนะครับ จริงๆพี่ไม่ได้รู้เยอะหรอก แต่ว่าพอจะหาข้อมูลมาได้บ้างนะครับ ก็คือถ้าน้องๆที่เงินเดือนไม่ถึง 15,000 นะครับ มันก็จะมี 2-3 ตัวนะครับที่ ผมทำ Affiliate อยู่นะครับ Affiliate ก็คือถ้าเพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์ของผม ผมก็จะได้ค่าขนมด้วยนะครับ ก็มีอยู่ 3 ตัวนะครับที่จะแนะนำให้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะครับที่คอมเมนต์นะครับ หรือว่า description ภาษาไทยก็คือคำอธิบายนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลนะครับเข้าไปสมัครได้นะจ๊ะ ก็คือตัวแรกนี่นะครับ ตัวนี้เลย ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น KTC ครับ เป็น KTC บัตรกดเงินสดนะครับ ตัวนี้นะครับ ขั้นต่ำนะครับ เงินเดือนเนี่ย 12,000 ครับ 12,000 ก็สมัครได้แล้วนะครับ โอเค ใครที่ถึง 12,000 แล้วก็ สามารถที่จะมีบัตรกดเงินสดได้แล้วนะครับ บัตรกดเงินสดคืออะไร มันจะไม่ใช่บัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตพยายามหาและหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ ตัวที่ไปทำ Affiliate กับเขาเนี่ย ส่วนใหญ่จะ 15,000 ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้า 15,000 ลงมาเนี่ยก็แนะนำเป็นบัตรกดเงินสดนะครับ บัตรกดเงินสดก็จะให้บัตรมานะครับ บัตรเนี่ยก็สามารถไปกดเงินออกมาได้นะครับ เวลาเราจะใช้ก็ไปกดเงินออกมาได้นะครับ แล้วก็ ผ่อนจ่ายนะครับ กับยอดที่เรา กดออกมาประมาณนั้นนะครับ ของ KTC มีอะไรบ้าง เดี๋ยวอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์ผ่อนสินค้า 0% นาน 24 เดือนนะครับ แต่ว่าต้องไปดูนะครับว่าร่วมรายการกับสินค้าตัวไหนบ้าง ร้านไหนบ้างนะจ๊ะ เพื่อนๆสามารถกดอ่านข้อมูลได้นะครับ ข้อมูลเนี่ย 20 ปีขึ้นไป เงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 ต่อเดือนนะครับ มีอายุงานประมาณ 4 เดือนนะครับ อย่างน้อยนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ 3 ปีขึ้นไป มีรายได้ประมาณ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับ ต่อเดือนนะครับ ติดต่อได้ต้องมีโทรศัพท์นะครับ มีที่ทำงานนะครับ ที่บ้านอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็เนี่ยใช้พวกสำเนานู่นนี่นั่นนะ เพื่อนๆก็อ่านดูแล้วกันนะครับ อันนี้ในเรื่องของเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระเขาก็จะมี ข้อมูลบอกนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปอ่านได้นะครับ ทีนี้ ถ้าอยากจะสมัครเนี่ยก็สามารถนะครับ กรอกข้อมูลชื่อนามสกุลนะครับ เบอร์โทรนะครับ อีเมล แล้วก็ยินยอมแล้วก็ส่งข้อมูลได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะครับ ก็จะ ติดต่อกลับมานะครับ แมวไม่ลงไปจากหัวผมเลยวะ <laughs> ติดต่อกลับมานะครับ เราก็พูดคุยกับเขานะครับ ว่าเนี่ยเงินเดือนผมเท่านี้นะครับ ผมทำได้จริงไหม อันนี้โม้หรือเปล่า โม้หรือเปล่าเนี่ย 12,000 เนี่ยโม้ไหม จริงไหม อะไรก็ลองคุยกันดูนะครับ ถ้าทำได้ก็ลองสมัครดูนะครับ เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ไม่ได้จะให้ใช้ ฟุ่มเฟือยนะครับ ในกรณีที่เราต้องใช้เงินนะครับ ถ้าเรามี บัตรพวกนี้ บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะ ช่วยให้เราแบบสามารถหมุนเงินได้ทันนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องใช้เขาอยู่ดีนะครับ มันเงินเขามันไม่ใช่เงินเราไง มันเงินอนาคตนะครับอ่ะใบแรกนะครับ เป็นตัว KTC ตัวนี้นะครับ บัตรกดเงินสดเนาะ ต่อไป มาดูตัวที่2กันนะครับ ก็จะเป็นบัตรกดเงินสด เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นของเกียรตินาคินนะครับ นี่เขาเรียกว่าบัตรกดเงินสดนะครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ ดอกเบี้ย 0.5 นาน 50 วัน อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ทีเดียวก็ได้นะครับ อ่านคร่าวๆก็พอนะครับ ค่าธรรมเนียมเบิกถอน ค่าธรรมเนียมรายปี ขั้นต่ำ 5% นะครับ ชำระคืน สมัครง่ายเงินเดือน 10,000 บาท อันนี้เคลมไว้ที่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ลำบากจริงๆอ่ะ แล้วเงินเดือนไม่ถึง 15,000 มาเกียรตินาคินนะครับ 10,000 เดียวนะครับ ก็ สามารถที่จะได้บัตรกดเงินสดแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ เพื่อนๆก็ อ่านก่อนนะครับ อ่านคร่าวๆ ไม่ต้องอ่านละเอียดหรอก เดี๋ยวเราไปถามเจ้าหน้าที่ทีเดียวตอนเรากรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ อ่านเสร็จแล้วก็เนี่ยกรอกข้อมูลครับ ชื่อนามสกุลเบอร์โทร อีเมล อาชีพ นะครับ จังหวัดเนี่ย เงินเดือน 10,000 นะครับ จันทร์ถึงศุกร์สะดวกช่วงเวลาไหนก็บอกเขาไป แล้วก็ตกลงนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปนะครับ เนี่ย คุณสมบัติก็อ่านเข้าไป อ่านเข้าไปเนี่ย พวกเนี่ยอยากอ่านก็อ่านเข้าไปนะครับ ส่งเรื่องไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ แล้วก็คุยกันนะครับว่า 10,000 จริงหรือเปล่า 10,000 มีข้อแม้ไหม มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ เดี๋ยวเขาก็คุยกันแล้วก็ลองสมัครดูนะครับ เอาไว้มีไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับ ดีกว่าแบบมันจำเป็นแล้วค่อยมาสมัคร บางทีมันรอไม่ได้ไง เราต้องใช้เงินนะครับ โอเค 2 ใบนะ มี 3 ใบแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ย เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนมาเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลคืออะไรก็คือทำเรื่องขอยืมเงินเขานั่นแหละ แล้วเขาก็จะโอนมาให้ในบัญชีเราเลย เขาจะไม่ต้องให้บัตรเอาเรามากดไง ไอ้พวกทำค่าธรรมเนียมหรือว่า อะไรที่เราต้องจ่ายเนี่ยเพื่อนๆก็คุยกับเขาเองนะว่าดอกเท่าไหร่อะไรยังไงนะต้องคุยกับเขาเองนะครับข้อมูลมันเยอะนะครับผมเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับทีนี้ ของพอมิตเนี่ยจะมีน้องยาย่าผู้น่ารักนะครับมาบอกตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถอ่านข้อมูลได้เลยนะครับเนี่ยข้อมูลโปรโมชั่นรายละเอียดวงเงินสินเชื่อนะครับแต่คร่าวๆนะครับมาดูว่าเงินเท่าไหร่นะครับเงิน ตัวเนี้ย1 บาทถึง 5,900 นะครับก็ ขอสินเชื่อส่วนบุคคลได้แล้วนะครับแบบออนไลน์ได้แล้วนะครับคือ แต่กี่เท่าคูณเท่าไหร่เนี่ยต้องถามเขาก่อนนะมันอาจจะได้1เท่า2เท่าก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่เครดิตนะครับลองคุยกับเขาดูนะครับแต่ขั้นต่ำเนี่ยเงินเดือนเราแค่ 5,900 ก็ได้แล้วนะครับ เนี่ย 10,000 ก็ได้เห็นไหม สตาร์ทที่ 5,900 นะครับ 6,000 ขึ้นไป 7,000 ขึ้นไปก็จะมี rate นะครับแต่ว่า ดีสุดแล้วคือพอมิตเนี่ยเงินเดือนน้อยนะครับก็สามารถ ขอสินเชื่อส่วนบุคคลได้เขาจะโอนเข้าบัญชีเราเลยแหละนะครับแล้วก็เอาเงินไปใช้ได้เลยแล้วก็ ใช้หนี้เขาว่าเขาจะกำหนดว่าดอกเท่าไหร่อะไรยังไงก็ใช้ให้ครบนะครับ อย่ายืมมาแล้วอย่าโด้นะครับอย่าไม่ใช้นะครับมันไม่ดีนะครับเสียเครดิตนะเพื่อนๆก็กรอกข้อมูลเลยครับเนี่ยกรอกข้อมูลเลยแล้วก็เลือกฐานเงินเดือนเรานะครับ แล้วก็ยอมรับแล้วก็ตกลงครับส่งเรื่องไปนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาแล้วก็คุยกันว่า เงินเดือนผมเท่านี้มันได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วเราต้องยังไงบ้างทำอะไรต่อไปต้องใช้ยังไงเดี๋ยวจะโอนเงินมายังไงก็คุยกันเอาเองนะครับโอเค คัดมาให้แล้วนะครับตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามว่าเงินเดือนผมไม่ถึง 15,000 เนี่ยผมทำบัตรเครดิตได้ไหมนะครับสรุป บัตรเครดิตเนี่ยอาจจะไม่ support แต่ว่าถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าบัตรกดเงินสดเนี่ย พอจะได้ลุ้นอยู่นะครับโอเค แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ อยากจะ support นะครับก็ สามารถเข้ามาดูคลิปของผมคลิปไหนก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ผมก็จะมีพวกคำอธิบายนะครับ description นะครับหรือว่าคอมเมนต์เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านข้อมูลได้ผมก็จะแปะพวกลิงก์ Affiliate ที่ผมไปแจมไว้ให้นะครับอย่าง Lazada Shopee เนี่ยก็มีนะครับเก็บคูปองได้เลยนะครับ สินเชื่อก็มีบัตรเครดิตก็มีนะครับอุปกรณ์กีฬาก็มานะครับ อุปกรณ์ IT ช้อปปิ้งออนไลน์ก็มีนะครับประกันรถ หนังสือนะครับสินค้าออนไลน์ สิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันมีหมดนะครับอย่างเช่นพวก C1 Top Big C ก็มีเหมือนกันนะครับ ฝากไว้ด้วยครับติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายน้องแมวบ๊ายบายเร็วแมวน้อยไม่ไปจากหัวผมสักทีเนี่ยไปไปไป <laughs>